หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเตียง การระบายอากาศ แล้วก็การปรับอากาศกันแล้ว เราก็มาดูต่อกัน ในเรื่องของการดูแลความสะอาดของห้องพัก สำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับ การดูแลความสะอาดของห้องพัก หมายความว่า ก็จะมีการทำความสะอาดห้องพัก การทำความสะอาดห้องน้ำ รวมทั้งเรื่องของการกำจัด ขยะมูลฝอย แล้วก็การป้องกันพวกแมลงรบกวนต่างๆ เพื่อให้ห้องพักของผู้สูงอายุของเราเนี่ยนะครับ มีความสะอาด มีความปลอดภัย แล้วก็ถูกสุขอนามัยนะครับ ในเรื่องแรกการทำความสะอาดห้องพักเนี่ย เรียกง่ายๆว่าห้องเนี่ยเป็นห้องที่ออกแบบให้ สะอาดได้อยู่เสมอ ไม่สกปรกได้ง่ายๆนะครับ ก็คือมีการทำพื้นที่เรียบไม่เก็บสิ่งสกปรก ลักษณะของการออกแบบห้องเนี่ยก็ เป็นห้องที่ค่อนข้างเรียบค่อนข้างโล่งนะครับ ไม่มีซอกมุมที่จะเก็บสิ่งสกปรกได้ พื้นห้องเนี่ย ถ้าเรียบอยู่แล้วก็จะทำความสะอาดได้ง่าย แต่แม้ว่าจะไม่เรียบก็จะต้องดูแลความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ การกวาดนะครับก็กวาดเอาสิ่งสกปรกออกไป เพราะฉะนั้นการกวาดเป็นอันดับแรกก็คือกวาดห้องก่อน นะครับ บางครั้ง ไม่ใช้การกวาดก็ใช้การดูดฝุ่น ก็ต้องมีเครื่องดูดฝุ่น แต่เครื่องดูดฝุ่นก็อาจจะมีเสียงบ้างเล็กน้อย การกวาดห้องเนี่ยเราก็จะใช้การกวาดที่ เรียกว่า กวาดอย่างเบามือนะครับ ไม่สะบัดไม่กวาด เพื่อจะ ไม่ส่งให้ฝุ่นละอองเนี่ยฟุ้งกระจายขึ้นไป กวาดลาบ กวาดลาก ช้าๆ กวาดเบาๆ ก็จะทำให้ กวาดแล้วดึงสิ่งสกปรกออกมา แล้วก็โกยออกไป เพราะฉะนั้น ถังโกยเนี่ยก็จะเป็นถังที่ปากถังเนี่ยมียางเรียบๆแนบพื้น แล้วก็สามารถที่จะ ปัดเอาฝุ่นผงเข้าไปในถังโกยได้อย่างหมดจดนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เหล่านี้ ก็จะทำให้การทำความสะอาดเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็หมดจดนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเราควรจะมีการทำความสะอาด อย่างน้อยก็1ครั้งนะครับ หรือว่าอาจจะทำมากกว่านี้ตามความจำเป็น การกวาดหรือการดูดฝุ่นเนี่ยนะครับ ก็ได้ความสะอาดในเรื่องฝุ่นผงแล้ว หลังจากนั้นก็จะต้องมีการถูด้วยนะครับ การถูเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถูแล้วก็จะดูดเอา ฝุ่นละอองต่างๆออกไปจากพื้นได้หมดนะครับ รวมทั้งคราบที่ติดอยู่ตามพื้นก็จะถูออกไปได้ด้วยนะครับ ไม้ถูเนี่ยเป็นไม้ที่เราเรียกว่า สามารถที่จะ ถูไปบนพื้นแล้วก็สามารถที่จะ ซอกซอนไปใน ใต้เก้าอี้ใต้โซฟา นะครับ หรือว่าสามารถที่จะควบคุมบังคับให้ไปทำความสะอาดในจุดต่างๆได้โดยง่ายโดยสะดวกนะครับคือเรียกว่าเป็นไม้ที่สามารถที่จะเข้าถึงในซอกมุมต่างๆได้ นะครับแล้วก็ผ้าเนี่ยก็จะควรจะเป็นผ้าที่ เก็บฝุ่นละอองได้ดีนะครับ สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ ทำความสะอาดด้วยน้ำยาถูพื้นนะครับ เมื่อไปถูแล้วเนี่ยก็จะเก็บฝุ่นละอองต่างๆออกมาได้ดีนะครับ ทีนี้เวลาเราถูพื้นเนี่ยนะครับก็อาจจะ ใช้ ผ้าชุบน้ำ ก็เรียกว่ามีความชื้นที่จะไปดึงฝุ่นละอองได้แล้ว อย่างน้อยที่สุดควรจะทำได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีน้ำยาถูพื้นที่ มีความเหมาะสมมากขึ้นเพราะว่า ก็จะมีคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมาเช่นเอาไป ทำให้ ลดแรงตึงผิวของพื้นแล้วก็ทำให้ดูด เอาความชื้นต่างๆพวกนี้ นะได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เก็บเอาฝุ่นละอองต่างๆขึ้นมาได้ดีขึ้น เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกใช้น้ำยาถูพื้นที่ มีประสิทธิภาพในการถูแล้วสะอาดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับก็คือถูแล้วเนี่ย พื้นเนี่ยก็จะมีความสะอาดแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับน้ำยาที่จะมาถูเหล่านี้ก็ควรจะเป็นน้ำยาที่มีความปลอดภัยด้วย นะครับ น้ำยาทำความสะอาดหลายๆครั้งเนี่ยก็จะพบว่าเป็นน้ำยาที่บางครั้งก็เป็นสารเคมี นะครับแล้วก็อาจจะ ปล่อยให้สารเคมีตกค้างอยู่แล้วว่าระเหยขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ รู้สึกไม่สบายจมูกได้นะครับเพราะฉะนั้นควรจะเลือกให้มันเหมาะสมด้วย นะครับ ทีนี้ ในบางกรณีเนี่ยเราจะ กังวลในเรื่องของ นอกจากความสะอาดแล้วก็ห่วงเรื่องของเชื้อโรคด้วย ก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อผสมเข้าไปในน้ำที่จะถูพื้น นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะ เติมเข้าไป นะครับเพราะว่าผู้สูงอายุของเราบางครั้งก็ อาจจะป่วยด้วยนั้นก็อาจจะมีเชื้อโรคหรือว่ากลัวเรื่องเชื้อโรคก็ จะใช้น้ำยาถูพื้นที่ผสมน้ำยาฆ่าเชื้อในการทำความสะอาดบ้าง นะครับ อาจจะวันละหน อย่างนี้นะครับก็ทำให้มั่นใจได้มากขึ้นว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปนะครับ ทีนี้น้ำยาฆ่าเชื้อก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็คงจะดูในลักษณะที่ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่มีกลิ่นแรงนะครับอันนี้ก็ จะทำให้ใช้งานแล้วก็รู้สึกสบายสบายจมูกนะครับ ในบริเวณห้องเนี่ยนอกจากพื้นแล้วนะครับ พื้นจะเรียบหรือไม่เรียบก็ตามเนี่ยเรากวาดแล้วเราดูดฝุ่นแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ถูให้สะอาดแล้วเนี่ยนะครับ ในบริเวณผนังหรือบริเวณ อื่นๆของห้องบริเวณเฟอร์นิเจอร์ บริเวณ โซฟาที่เป็นผิวเรียบเหล่านี้เราก็ควรจะมีการเช็ดถูเช่นเดียวกันนะครับ เช็ดถูด้วยผ้าเปียกนะครับก็จะทำให้เอา พวกฝุ่นละอองแล้วก็สิ่งโสโครกนี้ออกไปนะครับ หรือถ้าเป็นโซฟาที่เป็นเบาะก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับก็ดูดเอาพวกฝุ่นละอองที่ฝังอยู่ใน ผิวของพวกผ้าเหล่านี้ให้ออกไปได้ นะเพราะฉะนั้นเครื่องดูดฝุ่นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆอีกอันหนึ่งนะครับ การใช้เครื่องดูดฝุ่นก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีหัวดูดหลายหัวที่เราปรับใช้ได้นะครับ รวมทั้งถ้าจะดูดบนที่นอนหรือถ้าจะดูดบนโซฟาถ้าจะดูดบน พื้นที่กว้างเนี่ยก็มีการปรับหัวดูดที่เป็นขนาดใหญ่นะให้มีระดับสูงต่ำให้เหมาะสมกับการดูดตรงนี้นะครับบางครั้งมีความรู้สึกว่าการดูดเนี่ยเพื่อจะดูดเอาไรฝุ่นพวกนี้ออกไปจากที่นอนด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้าง นะครับแต่ไม่หมดไปทีเดียว นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้ามีผ้าหุ้ม เหล่านี้ควรจะได้ถอดไปซักบ้าง นะครับนอกจากการทำความสะอาดตามปกติแล้วแต่ถ้าเป็นพวกผิวเรียบผิวไวนิลพวกนี้นะครับเราก็จะใช้การเช็ดถู นะครับ จุดที่จะมีฝุ่นละอองจับอยู่เยอะๆอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ในห้อง บริเวณที่ดักให้ลมเข้าลมออกก็คือมุ้งลวดนะครับเพราะนั้นมุ้งลวดตรงนี้เป็นจุดที่มักจะมีฝุ่นละอองเยอะแล้วก็บานเกล็ดหน้าต่างตรงนี้ เป็นจุดที่ลมจะผ่านเข้าออกแล้วฝุ่นละอองจะไปจับอยู่เพราะว่ามักจะมีไอของไขมันไปจับอยู่แล้วก็จะดักจับให้ฝุ่นละอองไปติดได้เยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ น้ำยาทำความสะอาดเนี่ย ผ้าชุบเหล่านี้ไปทำความสะอาดให้สะอาดนะครับน้ำยาเช็ดกระจกพวกนี้นะครับ มุ้งลวดก็ควรจะถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ ประตูเหล่านี้ควรจะเช็ดถูเหมือนกัน นะนั้นการทำแบบนี้ก็จะทำให้ฝุ่นละอองทั้งที่พื้นทั้งที่บน เฟอร์นิเจอร์บนพนักรวมทั้ง บนโซฟาแล้วก็ในบริเวณช่องเปิดลมไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดหรือบานประตูเหล่านี้บานเกล็ดเหล่านี้ก็ได้รับการดูแลให้ฝุ่นละอองหมดไปอันนี้นะครับก็จะทำให้ ห้องนี้ก็สะอาดนะครับแล้วฝุ่นละอองก็ไม่เยอะ ที่ ควรจะดูแลอีกจุดหนึ่งก็บรรดา พัดลมนะครับพัดลมที่เราใช้ในห้องเนี่ยนะครับ เราใช้ไปไม่นานก็จะมีพวกคราบ สกปรกพวกคราบไขมันไปจับตามใบพัดลมแล้วก็ควรจะถอดมาล้างทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆ นะครับเพื่อจะให้ ได้รับอากาศที่สะอาดนะครับ นั่นนี่ก็คือการหลักของการทำความสะอาดห้องพักนะครับก็คือทำความสะอาดเอาพวก มูลฝอยออกไปนะครับ ดูดเอาในซอกเล็กๆออกไปนะครับ ถอดเอาไอ้ ส่วนที่หุ้มที่ซักได้เอาไปซักบ้างนะครับเช็ดถูในบริเวณที่ เช็ดถูได้เนี่ยให้สะอาดอยู่เรื่อยๆนะครับ